ราคายางวันนี้ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ เป็นราคาทรงตัวนะคะ ไม่ปรับขึ้นไม่ปรับลง และที่สำคัญเป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางข้นค่ะ ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยางแผ่นคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ไม่อัดก้อน ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ เรามาต่อกันที่ราคาประมูลยางแผ่นดิบ วันนี้มีหนึ่งชนิดนะคะ ได้แก่ยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุ ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำหนักโดยประมาณการค่ะ เอกสารที่เหลือกี่แปะไว้หลังจากนี้ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า